ตลาดริมเมยชุมชนบริเวณริมฝั่งแม่น้ำเมยในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ตรงข้ามกับเมวดีของประเทศเมียนมา ที่นี่คือตลาดขายสินค้าพื้นเมืองมากมาย ทั้งของไทยและเมียนมา มีสินค้าอุปโภคบริโภค ทั้งยังเป็นตลาดการค้าอัญมณี อย่างหยก ทับทิม และพลอยสีที่มาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย วัฒนายาโนยะ ผู้ค้าเครื่องประดับตลาดริมเมยอำเภอแม่สอดจังหวัดตากบอกกับเราว่า เดิมทีตลาดริมเมยแห่งนี้ได้รับความนิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก แต่ทุกวันนี้กลับเงียบเหงา จึงทำให้ยอดขายตกลงเรื่อยๆ
ก่อนหน้านี้เคยบูมกว่านี้ใช่ไหมคะ
ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน มันจะเริ่มดีตั้งแต่ช่วง ออกพรรษาเนี่ยก็เริ่มมีคนหน่อยนึง จ้ะ
อ๋อแต่ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร
จ้า แล้วทำไงดี
อืม เออ
นายกว่าไงคะ
อืม
ก็นะแต่ช่วงโควิดเงียบกว่านี้ค่ะ
อืม
ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะให้คนมาเนาะ
อืม อืม
เลยทำไงดีหรือว่า
ไม่เพียงการค้าขายในชุมชนตามแนวชายแดนเท่านั้นที่ค่อนข้างซบเซา แต่การค้าขายข้ามพรมแดนและการค้าแรงงานในแม่สอดเองก็ประสบปัญหา แม้ว่าแม่สอดจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษก็ตาม ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากฉายภาพปัญหาในพื้นที่เมืองแม่สอดให้เห็นว่าทุกวันนี้แม่สอดเป็นเมืองแห่งการเกษตร อุตสาหกรรม และโลจิสติกส์ แต่กลับมีปัญหาภาคแรงงาน โดยเฉพาะแรงงานข้ามชาติที่ยังไม่เข้าระบบ เพราะมีแรงงานทะลักเข้ามาแบบผิดกฎหมาย หรือหากถูกกฎหมาย แรงงานเหล่านี้ก็ต้องการเข้าไปยังพื้นที่ชั้นในของประเทศ จึงทำให้เมืองแม่สอดยังไม่สามารถขับเคลื่อนให้เท่าทันความเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษมากเท่าที่ควร แต่ภาครัฐกลับพัฒนาเพียงแค่โครงสร้างพื้นฐานทางถนนเท่านั้น
คือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทุกรัฐบาลเองเนี่ยมัน เหมือนกับ ไม่มีความตั้งใจ นะครับที่จะ พัฒนาในเรื่องของเขต เศรษฐกิจพิเศษนะครับ เพราะว่า เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมันเริ่มตั้งตั้งแต่ปี 2558 นะครับรัฐบาลเองเนี่ย ได้จัดสรรงบประมาณนะครับ เช่น ขยายสนามบินขยายถนน4เลนตากแม่สอดนะครับ ไฟฟ้าประปานะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ตัว รัฐบาลเองนะครับ กับมีคณะกรรมการชุดเดียวก็คือคณะกรรมการ นโยบาย นะครับ ส่วน ในเรื่องของการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยก็มอบให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นผู้ขับเคลื่อน ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองเนี่ย ท่าน อำนาจ ไม่เต็มมือนะครับ เพราะว่าบางหน่วยงานเนี่ยมันขึ้นกับส่วนกลาง นะครับ ประกอบกับในเรื่องของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมันไม่มีกฎหมายรองรับ
ในเมืองแม่สอดคือต้นทางของแหล่งการค้าแรงงานข้ามชาติ ประธานอุตสาหกรรมจังหวัดตากจึงมองว่า ท้องถิ่นควรได้รายได้ในส่วนนี้เพื่อนำงบประมาณมาบริหารจัดการภาคแรงงาน สอดคล้องกับมุมมองของนายกเทศมนตรีนครแม่สอดจังหวัดตากที่สะท้อนว่าพลเมืองแม่สอดเองมีเพียงไม่กี่หมื่นคน นอกนั้นจะเป็นชาวเมียนมา ชาวกะเหรี่ยงที่เข้ามาอาศัยในเมืองแม่สอดอีกเกือบแสนคน แต่ทุกวันนี้ท้องถิ่นกลับไม่สามารถจัดเก็บรายได้ในการพัฒนาท้องถิ่นได้ นั่นเพราะรายได้ในการจัดเก็บเงินส่วนนี้ถูกส่งไปยังส่วนกลางทั้งหมด
คือปัญหาที่เราเจอนะครับเนื่องจากว่าเรามีแรงงานเป็นจำนวนมากเนาะทำให้แรงงานพวกนี้ก็จะมาแย่งแรงงานคนไทยไปทำให้คนไทยต้องย้ายไปทำงานหัวเมืองชั้นในไปกรุงเทพไปนครสวรรค์ไปเชียงใหม่ไปพิษณุโลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพม่าก็มาทำงานแทนไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรกรรมภาคอุตสาหกรรมหรือการบริการ ในร้านค้าหรือบ้านเรือนเนี่ยนะครับคนรับใช้ในบ้านเนี่ยก็จะมีพวกนี้มาแทนหมด นะครับในขณะพวกนี้เข้ามาอยู่อาศัยในแม่สอดในพื้นที่ของเรา นะครับเทศบาลหรือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะไม่ได้รับประโยชน์จากทางนี้เลยทั้งที่พวกนี้จะมากินนะครับมาพักอาศัย ในเขต เทศบาลเนี่ย นะครับ ใช้ไฟเราใช้น้ำเรานะครับเอาขยะมาทิ้งที่เราซึ่งเราต้องดำเนินการเก็บขยะทุกวันอย่างในแม่สอดเรามี การจัดเก็บขยะวันละอย่างน้อยเนี่ย70 ตัน นะครับ70 ตันเนี่ยผมว่าเป็นของคนไทยเนี่ยสัก40 ตันอีก30 ตันง่ายเป็นพวกพม่ากะเหรี่ยงซึ่งมาทำงานมาพักอาศัยในเทศบาลเราเนี่ยก็เอามาทิ้งในขยะให้เราเก็บ
ที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดตาก สุชาติตรีรัตน์วัฒนา ยังย้ำอีกเสียงว่า เขตเศรษฐกิจพิเศษของแม่สอดไม่ได้พิเศษอย่างแท้จริง ทั้งกฎหมายการใช้แรงงาน ภาษีศุลกากร และสาธารณูปโภคต่างๆ กลับไม่สามารถเก็บภาษีได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
อัตราค่าจ้างสำหรับแรงงานทั้งไทยและต่างชาตินั้น ในราคาเท่ากันหมด นะฮะ และราคาใกล้เคียงกันทั่วประเทศ ซึ่งคำว่าพิเศษตัวนี้เราแทบจะไม่มีสิ่งที่จะเหนือกว่า นะอันที่สองคือ ในเรื่อง ภาษีศุลกากร ก็ควรที่จะมีสิทธิพิเศษในด้านไหนบ้างอันนี้ทางผู้บริหารน่าจะไปทบทวนนะฮะ สาธารณูปโภคต่างๆนั้นสำหรับอุตสาหกรรมที่จะมาเปิดในพื้นที่นั้น ควรที่จะได้รับการลดหย่อนอะไรไฟฟ้าควรจะได้ลดไหมในฐานะที่มาเปิดอุตสาหกรรมที่นี่ นะฮะ นอกจากนี้นะฮะก็ยังจะมีเรื่องเกี่ยวกับกฎระเบียบการใช้แรงงาน นะซึ่งกฎระเบียบต่างๆนั้นบางครั้งที่นี่อาจจะเข้มงวดกว่าในหัวเมืองต่างๆ ซึ่งหน่วยงานทั้งหมดอยู่ในพื้นที่และพื้นที่เราจำกัดแค่นี้เนี่ยทุกอย่างจะต้องอยู่ในขบวนการทั้งหมด โอกาสที่เราได้สิทธิพิเศษจากพวกนี้ไม่มีเลยครับ ฉะนั้นทำให้ผู้ลงทุนเนี่ยคิดมากครับเลยไม่ได้เดินทางมาที่นี่
ที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดตากยังสะท้อนภาพอีกด้านของแม่สอด คือความเป็นบ้านพี่เมืองน้องของเขตเศรษฐกิจพิเศษเมวดีประเทศเมียนมา ที่ในตอนนี้พัฒนาไปไกลกว่าแม่สอดในทุกด้าน โดยได้รับการสนับสนุนนักลงทุนจากจีน ทั้งการค้าการลงทุน การสร้างเมืองใหม่ และเมกะโปรเจกต์คอมเพล็กซ์แห่งความบันเทิง และแทนที่แม่สอดจะพัฒนาให้เท่าทัน เพื่อดึงเม็ดเงินเข้ามาสู่ประเทศ แต่กลับเพิกเฉยต่อการพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ เช่นเดียวกันกับความเห็นของอดีตนายกเทศมนตรีนครแม่สอด หรือนายกฝอ เทิดเกียรติชินสรนันท์หนึ่งในผู้ขับเคลื่อนผลักดันให้แม่สอดเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ และผลักดันให้ยกระดับเป็นเขตปกครองรูปแบบพิเศษเช่นกรุงเทพมหานครและพัทยา นายกฝอมองว่าความมุ่งหวังของนักลงทุนโดยเฉพาะชาวจีน อยากเนรมิตให้ที่นี่เป็นเซินเจิ้นเมืองไทย จึงอยากที่จะเข้ามาลงทุนในเมืองแม่สอด แต่เนื่องจากติดปัญหาในข้อกฎหมายหลายข้อ จึงไปลงทุนในเมืองชเวโกโก KK Park ในเมวดีแทน และแม้เรามีโครงสร้างพื้นฐานทางถนนมากมาย แต่กลับไม่มีโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจด้านอื่นๆ ในการรองรับการเจริญเติบโตของประเทศเพื่อนบ้าน
แม่สอดมันเป็น gateway มันเป็น ศูนย์กลางของหลายๆอย่าง ซึ่งไม่ใช่เฉพาะการค้าชายแดนอย่างเดียว เพราะมันมีคนพันกว่าล้านคน ที่จะเข้ามาแม่สอด มันมีชเวโคโก ซึ่งแต่ก่อนก็เคยมาผมที่เทศบาลที่จะลงทุนที่แม่สอด แต่เนื่องจากว่า พอมาคุยกันแล้วผมไม่ใช่ นายกเทศมนตรีหรือว่าเป็นผู้บริหารเขตพิเศษตามที่เขาคิด แล้วก็มีการประสานงานกับหน่วยราชการ พื้นที่ก็ใช้ไม่ได้ อะไรก็ทำไม่ได้ ก็ชุดนี้ก็ย้ายฝั่งเข้าไปอยู่ ที่ฝั่งเมียวที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเมียวดีตรงชเวโกโก ก็เอนี่ก็คือเคเคก็อยู่ตรงแม่กุ ที่ก่อนจะเป็นเกี่ยวกับ Complex Entertainment การลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษ เราประเทศไทยนะเราก็ต้องคงจะใช้มุมของ การลงทุนใช้กฎหมายคนไทยคนที่จะมาลงทุนบ้านเราก็ต้องผ่านกระบวนการอยู่ อย่าไปมองว่าเอ๊ะคนจีนคนฝรั่งคนแล้วก็จะเข้ามาทำผิดกฎหมายเพราะกฎหมายมันเขียนชัดเจนอันไหนทำได้ทำไม่ได้
เมืองแม่สอดจังหวัดตากยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของการค้าขายในภูมิภาค ที่ปรึกษาหอการค้าไทยเรียกเส้นทางความร่วมมือบ้านพี่เมืองน้อง หรือ Sister City แม่สอดเมวดีเมียนมา ว่าเป็นแลนบริดจ์ทางบก ดังนั้นภาครัฐควรเรียนรู้ระบบนิเวศการค้าชายแดนให้มากยิ่งขึ้น เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้เหมาะสมกับจุดแข็งนี้ ที่นำรายได้เข้าประเทศมากกว่าแสนล้านบาทต่อปี
ก็คือใช้จุดแข็งเนี่ยแล้วก็มาเรียนรู้จุดแข็งซึ่ง ก็ต้องยอมรับว่าการค้าชายแดนเนี่ย ในพม่าเองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระบบการเงินหรือระบบธนาคารเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราไม่เป็นที่ยอมรับของเราด้วยเงินจ้าเราก็ไม่ยอมรับ ระบบธนาคารในพม่าพยายามที่จะแก้ไขนะฮะแต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันก็ยังไม่สามารถอำนวยความสะดวกได้เพราะฉะนั้นการค้าชายแดนเนี่ยผมคิดว่ามากกว่า 8-90% ก็ใช้ระบบโพยกวน นะครับรวมถึงแรงงานต่างด้าวด้วยเนี่ยซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า ภาครัฐเองเนี่ยควรจะ หันมามอง แล้วก็ เอื้อประโยชน์นะครับซึ่ง มีฝ่ายวิชาการเคยพูดถึงเขาเรียกว่าระบบนิเวศการค้าชายแดน ซึ่งมันไม่เหมือนระบบนิเวศการค้าสากลทั่วไปนะครับเพราะสากลทั่วไปเราก็อยากจะเป็นแบบนั้นนะเพราะหนึ่งเราเปิด LC ได้นะครับ เราขายสินค้าแล้วเนี่ยเราก็จะได้เงินคืนแน่นอนเพราะมีระบบธนาคารเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ที่ชายแดนเราระบบมันไม่เป็นอย่างนั้น ด้วยความที่อย่างที่บอกว่า เรื่องของเงินจ้าก็ดีอัตราแลกเปลี่ยนซึ่ง ในตลาดเป็นทางการกับไม่เป็นทางการก็ มีช่องว่างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบโพยกวนก็เลยเป็นระบบที่ ผู้ประกอบการโดยทั่วไปจำเป็นต้องใช้ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเราควรจะมาเรียนรู้อย่างที่ มีนักวิชาการพูดถึงระบบนิเวศการค้าชายแดนซึ่งมันจะแตกต่างจาก การค้า ทั่วไป
ประธานกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภา มีความพยายามในการเสนอรายงานต่อที่ประชุมวุฒิสภา เรื่องการยกฐานะเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตาก เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท.รูปแบบพิเศษนครแม่สอด และเสนอยกร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการนครแม่สอดตั้งแต่ปี 64 เนื่องจากนครแม่สอดเป็นเมืองที่มีศักยภาพ มีความพร้อม และความโดดเด่นของเมือง ที่จะก้าวสู่การเป็นนครพิเศษหรือเมืองพิเศษที่จะถูกพัฒนาควบคู่กันไปกับความเป็นเมืองหน้าด่านชายแดน บนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก เป็นประตูสำคัญเชื่อมโยงประชาคมเศรษฐกิจหรือ AEC ได้ พลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชประธานคณะกรรมาธิการการปกครองส่วนท้องถิ่นมองว่า ด่านชายแดนแห่งนี้มีบทบาทในการรวบรวมสินค้าจากชายแดนไทย และนำสินค้าไปกระจายยังเมืองสำคัญต่างๆในเมียนมา เช่นจังหวัดผาอัน กอกาเระ มะระเม็ง นครย่างกุ้ง และบางส่วนส่งต่อไปยังอินเดีย ปากีสถาน เพื่อต่อไปยังตะวันออกกลางและยุโรปได้
เมื่อรัฐบาลชุดนี้ผมก็มีความหวังว่าจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาดูให้ความสำคัญกับการส่งเสริมให้นครแม่สอดเนี่ยได้มีศักยภาพเป็นเมืองหน้าด่านเมืองชายแดนที่ สามารถทำประโยชน์ให้กับประเทศในด้านการ ส่งออกสินค้าไปฝั่งตรงข้าม ในเรื่องของการดูแลผู้อพยพและการดูแล ผู้ประกอบการต่างๆ ซึ่งถือว่าที่แม่สอดก็มี โรงงานอุตสาหกรรมมีคลังสินค้าต่างๆ มากมายที่จะ ทำให้เศรษฐกิจของประเทศตามแนวชายแดนเนี่ยมีการขยายตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยครับ
หากการยกฐานะเทศบาลนครแม่สอดเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษเกิดขึ้นได้จริง ประธานคณะกรรมาธิการการปกครองส่วนท้องถิ่นสวมองว่า จะทำให้ประชาชนในพื้นที่และประเทศไทย ได้รับการพัฒนาในทุกด้านให้ดียิ่งขึ้น ทั้งการจัดเก็บภาษีรายได้ ภาษีศุลกากร ภาษีแรงงาน ภาษีรถและพาหนะ การเก็บภาษีทั้งหมดสามารถนำมาจัดการบริหารสาธารณะให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้น ทางด้านสาธารณูปโภค ด้านการแพทย์สาธารณสุข ด้านการศึกษา ด้านกีฬา ด้านสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญคือด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ที่จะถูกพัฒนาให้เทียบเคียงกับประเทศเพื่อนบ้าน รองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่จะเข้ามาท่องเที่ยวและลงทุนในบ้านเรา ชนทิชารอดกันภัยตัวจริงสนามข่าว รายงาน